สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการอ่านรักฝากรู้สื่อสารสู่ครอบครัวยุคใหม่ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พาเด็กๆเข้าสู่โลกของการอ่านนะคะ ไปพร้อมๆกับการสร้างทักษะในการทำอาหารสำหรับเด็กค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่าอร่อยจังหนูทำเองได้ค่ะ รายการของเรานะคะได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ ผู้มีส่วนสนับสนุนให้เกิดสิ่งดีๆในสังคมไทยนะคะ คุณพ่อคุณแม่สังเกตไหมคะว่าปัจจุบันนี้นะคะ คนนิยมหันมาสนใจทำอาหารกินเองมากขึ้นค่ะ อาจจะด้วยเหตุผลของความปลอดภัยในด้านอาหารนะคะ การประหยัดค่าใช้จ่ายก็มีส่วนค่ะ แล้วก็รวมไปถึงความสนุกสนานในการปรุงอาหารรสชาติที่ตัวเองชอบด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ทักษะการทำอาหารมีส่วนสำคัญในชีวิตประจำวันค่ะ เราสามารถปลูกฝังทักษะด้านนี้ให้เด็กๆได้ด้วยนะคะ ถ้าหากทำอย่างถูกวิธีแล้วก็เหมาะกับวัยค่ะ เรามาดูเหตุผลในการสอนให้เด็กๆมีทักษะในการทำอาหารกันค่ะ สำหรับเด็กๆแล้วนะคะ ทักษะการอาหารเป็นหนึ่งในทักษะที่จำเป็นค่ะ เด็กจะได้รับประโยชน์ที่มากมายทีเดียวนะคะ จากการที่ได้ทำอาหารค่ะ ไม่ว่าจะเป็นได้รู้วิธีช่วยเหลือตัวเองนะคะ ทำอาหารกินเองได้ในอนาคตค่ะ ได้ความรู้ด้านโภชนาการ วิทยาศาสตร์และศิลปะไปพร้อมๆกันค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าหากจะฝึกทักษะการทำอาหารให้เด็กๆแล้วเราจะเริ่มยังไงดีคะ ในหนังสือเล่มนี้นะคะ หนังสือคู่มือสำหรับเด็กและครอบครัวมีคำตอบค่ะ หนังสือคู่มือเรื่องอร่อยจังหนูทำเองได้นะคะ เป็นหนังสือที่จัดทำในโครงการอ่านรักฝากรู้สื่อสารสู่ครอบครัวยุคใหม่ของเราค่ะ เราได้รวบรวมไว้นะคะ ถึงแนวทางในการฝึกทักษะการทำอาหารสำหรับเด็กหลายๆช่วงวัยค่ะ ตั้งแต่วัยสองขวบขึ้นไปจนถึงสิบสองปีนะคะ หนังสือเล่มนี้นะคะ มีความสวยงามค่ะ มีขนาดจับกระชับมือนะคะ มีเนื้อหาที่อ่านเข้าใจง่าย แล้วก็มีภาพประกอบสวยงามตลอดทั้งเล่มค่ะ แล้วก็มีเนื้อหานะคะ ประกอบไปด้วยค่ะ การทำความเข้าใจรู้จักกับเครื่องครัวนะคะ ที่เด็กๆใช้ได้ค่ะ รู้วิธีเก็บวิธีใช้นะคะ และก็รู้ขั้นตอนการทำครัวที่ถูกต้องด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ที่โดดเด่นมากๆนะคะ ก็คือแบบฝึกสำหรับการทำอาหารสำหรับเด็กในแต่ละช่วงวัยค่ะ ในช่วงวัย สอง ปีขึ้นไปจนถึง สิบสอง ปีนะคะ มีตัวอย่างเมนูอาหารที่เด็กๆทำได้อย่างง่ายๆค่ะ มีทั้งวิธีทำแล้วก็แนวทางการทำอาหารที่ปลอดภัยด้วยนะคะ สำหรับวิธีการใช้คู่มือเล่มนี้ให้ได้ผลนะคะ ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะนำหนังสือเล่มนี้ไปทำกิจกรรมในบ้านค่ะ ใช้วิธีชวนอ่านชวนคุยด้วยกันก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ พาเด็กๆไปห้องครัวเพื่อทำความรู้จักกับอุปกรณ์ และก็วัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวค่ะ จากนั้นนะคะ ชวนเด็กๆทำอาหารในเมนูที่ง่ายๆที่เขาทำได้ตามคำแนะนำค่ะ โดยมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะคะ เราเชื่อนะคะว่าถ้าหากผู้ปกครองใช้หนังสือเล่มนี้นะคะ ไปส่งเสริมการอ่านแล้วก็ส่งเสริมทักษะสำหรับเด็กค่ะ จะช่วยทำให้เด็กๆนะคะ เข้าใจทักษะการทำอาหารด้วยตนเอง ซึ่งเป็นการปูพื้นฐานความรับผิดชอบดูแลตัวเองในตอนโตขึ้นนะคะ นอกจากนี้จะช่วยให้เด็กๆสนใจการอ่านได้มากขึ้นด้วยค่ะ สำหรับท่านที่สนใจขอรับหนังสือเล่มนี้ไปส่งเสริมเด็กๆที่บ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองนะคะ โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษาหรือห้องสมุดนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาเพื่อขอรับหนังสือได้ค่ะทาง Facebook ของโครงการนะคะ หรือว่าช่องทางที่อยู่ด้านล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการของเราค่ะ รายการอ่านรักฝากรู้สื่อสารสู่ครอบครัวยุคใหม่ค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะ แล้วพบกับแนวทางส่งเสริมการอ่านในตอนต่อไปนะคะ แล้วพบกันค่ะ